สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วย ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Palworld อีกแล้ว ไม่รู้ว่าทุกคนเบื่อกันหรือยัง แต่ผมก็ยังนะ ซึ่งในวันนี้เมื่อวานเนาะเราไปเปิดพื้นที่แถวนี้มา ซึ่งในวันนี้เราก็จะไปแถวนี้แหละ จะวาร์ปไปแล้วก็จะไปจับสัตว์ขี่ตัวหนึ่งนะครับ ที่มีความเร็ว เอ่อ เรียกได้ว่าสามารถขี่ได้ตั้งแต่กลางเกม ยิ่งถ้าเราได้ต้นเกมอย่างนี้สบาย แล้วก็วาร์ปไว้ไปตรงที่เราเปิดแมปไว้นั่นแหละ แต่บอสผมยังไม่ตีมันนะ มันต้องใช้มอนธาตุน้ำเก่งๆอะ ไว้เดี๋ยวค่อยไปจับ โอเค ชุดเกราะกันไฟใส่เรียบร้อย ก่อนอื่นผมขอแวะขุดกำมะถันก่อนนะครับ สักครู่ ขุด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  โอเค ผมเอาประมาณนี้แหละ ได้มาร้อยหกสิบกระเป๋าจะเต็มแล้วด้วย เดี๋ยวขี่หมาไปเลย ตัวที่ผมจะจับมันก็อยู่ประมาณแถวนี้นะครับ เป็นพื้นที่แบบว่าทะเล แต่ติดภูเขาไฟ เยี่ยม โอเคทุกคน มันมี เอ่อ อุกกาบาตตก ไม่น่าใช่อุกกาบาต น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ช่วยเหลือ เดี๋ยววิ่งไปเอาก่อนก็ได้ เปิดแมปมาแล้วไอ้นี่เอ้ย มีไอ้พวกนี้อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย ขอละ อย่ามายุ่งกับเราได้ไหม โอเค ไม่ได้ มันตีเราครับผม ธาตุไฟทำอะไรมันไหมโอ้ยโอ้ยเออ พวกนี้ช่วยเรา ดี ถ้าเราจะสู้กับพวกธาตุไฟเราเอาไอ้นี่มาก็ดีนะ ไอ้ตัวปลาเราเนี่ย มันก็มีธาตุน้ำอยู่ โอ้ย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 ผม ผมยิงไม่โดน โอเค ตายหนึ่ง อืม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 เก็บไอ้คนนี้ก่อน แล้วก็นกทีนี้ อุ้ย ปลาไปไหนอะ ไอ้พวกนี้ไม่น่าจะตีเรานะ ได้ปะไม่ได้โอเคตายไม่เป็นไร คิดว่าจะไม่น่าจะได้ทำ อานขี่ไอ้นกตัวเมื่อกี้หรอก ไหน ได้เป็นจี้บวกหนึ่งมาด้วย ยาเซียนสูตรยักษ์ไอเทมเสริมพลัง ยาล้ำค่าเพิ่มความจุถาวร ก็ดีนะสิ ใช้กับเราเลย เพิ่มความจุของอะไรเดี๋ยว อ๋อเพิ่มความจุ มาสองร้อย งั้นขอเพิ่ม stamina ก่อน โอเคถือว่าคุ้มค่ามาก airdrop รอบนี้ พื้นที่ทะเล อ่าอยู่ข้างล่างโอเคทุกคนโดดลงไปเลยถ้ามอนตัวที่ผมจะจับ เกิดก็จะเกิดแถวนี้นะครับ เกิดไหม ยังไม่เห็นโอ้ย ไม่อยากมีเรื่องกับมันเท่าไหร่ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ แต่เหมือนมันจะมีอ่ะ ออกมา วันนี้ ไปเลยเรียบร้อย ไม่เจ็บเลย อะไรวะเนี่ย ยิงมันหน่อย โอ้ยเชื่อเชื่อเชื่อโอ้ไม่เห็นไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น ผมว่าผมตายแน่เลย ไม่ไปด้วย โอ้ยเชี่ยตายจริง เฮ้ยนี่แหละตัวที่เราจะจับ ไม่เป็นไร โอ้ เดี๋ยวขอกลับไปเอาของก่อนนะครับ โอเค ผมจะไล่หาแถวแถวหาดนะแล้วก็ พยายามจะอยู่ให้ไกลๆบกไว้เพราะว่ามันมีพวกคนแล้วก็ พาวที่มัน จะเปิดเราก่อน โอเคเจอแล้ว ตัวนี้แหละที่เราจะจับ เอาลิงมาแล้วกัน ไป โอ้ ลิงเรายังไม่มี skill ด้วย โอเคได้อยู่ไหวอยู่ไหวอยู่อืมก่อแตก อันนี้ของใครเนี่ย ต้องคอยดูด้วยเผื่อมัน skill มา อืมโอ้ยโอ้ยมันจะตีเรา ก่อนเรายังไม่รีด้วย โอเค ลุกหลบไปก่อน โอเค เชี่ย เกาะมาพอดี อืม ทุกคนไหวไหมวะ เชี่ย โหเข้าหนึ่ง เชี่ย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  มีเกาะอยู่มีเกาะอยู่ โอเคติดต้นไม้ อุ้ย เก็บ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  ถ้าไม่ได้เราใช้สีชมพูเลย โอเค ได้มาแล้วเสนาธิการประจำป้อมด้วย เวลสามสิบเจ็ด ไหนขอดูหน่อย นี่ไง ตัดไม้ได้แต่เราไม่ได้จะเอามันมาตัดไม้เราจะเอามันมาขี่ โอเค ประสบความสำเร็จ กับฐานทีนี้ กลับมาบ้านเรียบร้อย ไหน Fenglope นี่ ปลดล็อกตอนเวลยี่สิบหก แต่เราเพิ่งไปจับมา อีกตัวเราอยากได้เป็นธาตุน้ำ เรายังไม่มีมอนธาตุน้ำแบบว่า เก่งๆอ่ะ นี่ถิ่นที่อยู่นะครับก็จะอยู่ บริเวณนี้เลยที่ผมออกบินหา ก็ได้มาแล้วตอนนี้เรา มาทำที่ขี่ของ ตัวใหม่ดีกว่า มาดูหน่อยสิ นี่ ทำอะไรไม่ได้นอกจากตัดไม้นะครับ ที่ขี่ใช้ผ้าอีกสิบห้าอัน เสร็จแล้วตอนนี้ก็สามารถขี่ได้แล้วครับผม ดูหน่อย Fenglope เสนาธิการเพิ่มพลังป้องกันของผู้เล่น สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือค่าสถานะ ไหน วะ เมื่อกี้ยังไม่ได้กดวิ่งเลยนะ เร็วมาก สกิล C มีพุ่งชนด้วย ขอดูหน่อยซิอัปเกรดอะไรได้บ้าง ลดให้พีสูงสุดมานิดนึงแล้วกัน แล้วก็อันนี้ ปลดล็อกได้ ต้องการ สิบเก้า อัน เพิ่มโบนัสจับ เร็วอยู่ อันนี้ skill Ground Tempest อ๋อ ว้า พอมี skill นี้แล้วเร็วสุดๆ สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากใครดูมาจนถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้จะขอบคุณมากๆครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ สำหรับ Palworld ใน part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ